นี้เราจะมาต้มไข่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ แล้วก็จะมีมันเผา ด้วยนะครับ กินแบบอร่อยๆหน้าหนาว
เจอกัน
ครับ
หนาวไหมพันโต้ง
โอ้อย่างหนาวอ่ะ
ไม่เท่าไหร่
อืม
อันนี้สายแล้วนะ มันมีเริ่มมีแดดแล้วนะ
มีแดดนิดๆอุ่นหน่อยๆกำลังดี
อ่าอุ่นๆครับนะ อืม
ต้มไข่แบบกระบอกไม้ไผ่นะครับ
อืม
อืด
ใส่กัน
นี่ตรงนี้นะถ้าใส่ตรงๆแรงดันจะน้อย
อืม ไข่สัก นั่นแหละ สิบฟอง
โอ้ไข่
อืม
แล้ว
น้ำไม่แตกมั้ง ครับเออ เออเสียงมันจะแตก
อ่ะแบบร้อน
เออเอาหญ้าอุดด้วย
<laughs> เก็บง่ายๆอยากนะ ดูดิ
ไม่น่าเผา
เวลาวางนะเดี๋ยววางอย่างนี้นะมันร้อนต้องวางกลับหลัง นี่ นี่อย่างงี้ รอสักครู่เดี๋ยวก็สุก มันสักสักสิบนาทีมั้ง ขนาดอยู่ไกลยังร้อนเนี่ย
อืม
เทไข่แบบบ้าน
อืมสุกแล้วมั้ง
ๆแล้ว
เออลองดูโอ้โห ครับ ทิ้งไว้ก่อน โอเค
มันจะเผามัน
มันครับโอ้
เออเฮ้ย
สวยงาม
อร่อยแน่โอ้ย ใช้ได้ แจ๋วแจ๋ว นี่คือไข่งู
โอ้
ที่ทานในกระบอกไม้ไผ่
อืม ร้อนนะ
ได้ได้ลาวที่ที่ เฮ้ อะไรเหรอ
นั่นแหละ โอ้ลมเย็นดีนะ
อากาศดีใช้ได้
อากาศดีเออ
เย็นมากเลย นี่ต้องกินของร้อนๆต้มมากินดีกว่า
ไอ้ ต้มกระบอกไม้ไผ่นะ หกฟองครับนะ อยู่กับพานโต้งอันนี้พานโต้งต้มช้างน้อยกินเนอะ
ต้มมาม่าอยู่นี่ ยังไม่สุกเลย
อืมอีกนาน
<laughs> เตาน้อยนี่เตาน้อย
อันนั้นโอเคร้อนๆนะ วันนี้ของกินก็ไม่เยอะนะนะมีแค่นี้ ไม่ยุ่งยากครับ
ใจใจมันร้อน จับยังนิ่งอยู่เลย <laughs> จับยังนิ่งอยู่เลย เหมือนมันไม่สุกอะ
กระบอกไม้ไผ่
มันเผา
มันเผาดำปีเลย
ปีเลยปีนอกในลูกไม่รู้ในปีเปล่า
อืม ปี
<laughs> จับยังไม่ค่อยร้อน
ลองแบะดูดิ หัวเล็กก่อนหัวเล็กก่อนหัวเล็กก่อน
หักไหม
นะ หักเลย โอ้สุกไหม เฮ้ยสวยงาม อืม
เดี๋ยวเออ
โอ้ควันฉุย
ร้อนร้อน
อืม นิ่มๆแข็งๆใช่ไหม
อืม ก็ กำลังดีหวาน
หวานหวานเออ
รสหวานรับประทานง่าย
อืม
อืม
โอเค
เฮ้ยเริ่มร้อนแล้ว
ไข่สุกไหมเนี่ย
โอ้สุก
โอ้สวยงามเลย
สวยงามตามท้องเรื่อง
อืมโอ้แจ๋ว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 
ไข่น่ากินแต่คนมือนิ้วไม่น่ากินเลย
อืมจับมันอย่างนี้เนี่ย ลองดูลองดู ขอซอสหน่อย
อืม อุ้ย
อืม ร้อนนะ
อืม เจ้าเจ้าเจ้าได้
แจ๋วแจ๋ว <laughs> ผ่านผ่าน
ผ่านผ่านมา
อืม
โอ้กำลังน่ากินเลย
สวยงามสวยงาม
กินโชยดูดิ
หวานนะ
หวาน
อืม
ดูจากหน้าตามันไม่น่ากินนะแต่กินแล้วมันอร่อย
หวาน หวานร้อน
อร่อยอร่อยอืม
I recall the night I was with you. Snow was falling and everything was new. You said goodbye one morning. I held your light inside of my hand. I was falling.
วันนี้ก็ <coughs> ไข่ต้มมันเผาครับนะ
ไข่ต้มมันเผากินอิ่มนอนหลับสบาย
อืม
อากาศดีใช้ได้
เย็นครับนะ
สดชื่น
คลิปนี้เท่านี้ครับนะ บ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ
ดีนะครับ นะครับ
อันนั้น